ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนซอยตะปูนะคะวันนี้เรามาทำจิตอาสาโครงการเรื่องชุมชนคนน่ารักครับ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อตอนนี้นะคะเรามาทำความสะอาดในชุมชนของนางสาววิลาสินีหัวหน้าของเรานะคะ ชุมชนนี้มันจะมีถังขยะที่มันยังไม่สะอาดแล้วก็ใบไม้ตามถนนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมากวาดแล้วก็มาเก็บถังขยะ ไปกันต่อไปขยะส่วนหนึ่งนะครับ ไปกันต่อ นี่ไงขยะ กวาดไม่กวาด
นี่นะคะ หัวหน้าไม่ทำส้นเลย
ไปกันต่อไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เอ้า
ไปไป
ค่ะเพื่อนๆกำลังกวาดพื้นกันอยู่ค่ะ
กวาดไป
หัวหน้าไม่ช่วยนะ หัวหน้า
ไปกันต่อ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ต่อไปเราอยู่ในห้องน้ำของชุมชนนะคะ ที่เอาไว้เป็นห้องน้ำส่วนรวมค่ะ
ไปกันต่อ ยี่นี่เขาตั้งใจขัดจังวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงกูเกือบลื่นอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ล้างแล้วขัดเลยเมื่อกี้
ตรงนี้เลยพี่ ตรงนี้ตรงนี้ เห็นแค่ตูด Nudee ข้างหลังนี้ถูยัง ถูแล้ว เธอเข้ามาสิ
ดูแล้ว
กูจะล้างน้ำ
ดูแล้ว
จะล้างน้ำ
อ๋อ
ให้ถูยังถูแล้ว พี่คะพี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
พี่ทิ้งขยะค่ะ
พี่เป็นคนที่ดีมากเลยนะ
อันนี้ เป็นขยะทั่วไปอะค่ะ
โอเคแจ๋วเลย มาทิ้งบ่อยๆนะ
หัดคัด
มาทิ้งบ่อยๆนะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
แล้วก็หัดคัดแยกขยะกันด้วยนะครับ ไปกันต่อนี่คือผู้ที่ถูกสัมภาษณ์เป็นรายแรกนะคะหนูรู้สึกว่าห้องน้ำสะอาดขึ้นไหมคะ เสร็จแล้ว จิตอาสาเราก็มีแค่นี้นะครับแค่เราเป็นคนดีก็พอแล้วในทุกๆวัน
ไปกันต่อ
ครับวันนี้เราอยู่
เอา
อันนี้ขยะ ก็คือผู้สัมภาษณ์เป็นรายแรกนะคะ
อันนี้ยิ้มแล้วเหรอลูก ไอเดียยิ้มดีดียิ้มดีเอาใหม่เอาใหม่ เอาไปกันต่อได้แล้วค่ะ กลับบ้านค่ะ
เสร็จแล้วนะครับจิตอาสาแล้วก็มี